สวัสดีครับ ผมชัยพรใจเยี่ยม
ดิฉันรุ่งนภา ภู่เผือก ตำแหน่งทางธุรกิจ Emerald Star Director จากบริษัท KANGZEN เคนโก อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดค่ะ
เราสองคนดำเนินธุรกิจ KANGZEN เคนโกมาเป็นระยะเวลา 16 ปี ทำควบคู่กับงานประจำ จากรายได้เสริมสู่รายได้หลัก เราจึงมองเห็น KANGZEN เคนโกเป็นอาชีพที่มั่นคง เลยหันมาเรียนรู้ศึกษาและลงมือทำอย่างจริงจัง พอทราบว่าได้รับเชิญขึ้นรับรางวัล นักขายตรงดีเด่นจากสมาคมขายตรงไทย รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจกับรางวัลนี้มากเลยครับ
วันนี้ KANGZEN เคนโกก้าวเข้าสู่ 30 ปี และได้รับการสนับสนุนการทำธุรกิจด้วยระบบ 4D D ที่ 1 ผลิตภัณฑ์ดี มีคุณภาพ ใช้แล้วดี มีความปลอดภัย และที่สำคัญสินค้าของเรา มีความโดดเด่น แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆค่ะ D ที่ 2 บริษัทดี เป็นบริษัทขายตรงสัญชาติไทยที่ดำเนินธุรกิจสีขาว และมีความซื่อตรงต่อผู้บริโภค D ที่ 3 แผนการตลาดดี ทำง่ายให้ผลตอบแทนสูง ไม่ว่าใครจะมาก่อนหรือหลังก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ D ที่ 4 ระบบดี ระบบ KANGZEN Smart System เป็นระบบที่สอนงานและคอย support ให้กับนักธุรกิจทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ
การทำงานของเราทั้งสองคนใช้ระบบออฟไลน์และออนไลน์ควบคู่กันไป หรือเรียกง่ายๆระบบไฮบริดเป็นการผสมผสานทั้งสองแบบ เราจะละทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงไม่ได้ เพราะความสำเร็จของระบบธุรกิจต้องทำงานควบคู่กันไป วันนี้เรียนรู้ลงมือทำอย่างจริงจังเพื่อที่จะนำความรู้ไปถ่ายทอดในทีม วันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ต้องขอขอบคุณสมาชิกในทีม upline ที่ดี และเพื่อนร่วมธุรกิจ KANGZEN ทุกท่าน และสิ่งสำคัญที่สุดต้องขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยยอมแพ้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆก็ตาม
เราสองคนขอขอบคุณสมาคมการขายตรงไทยและบริษัท KANGZEN เคนโกเป็นอย่างยิ่ง บริษัท KANGZEN เคนโกเป็นธุรกิจแห่งโอกาส เติมเต็มสิ่งที่ขาด เพิ่มเติมสิ่งที่มี ท้ายสุดนี้เราสองคนขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่มีความเชื่อความศรัทธา ทุกท่านสามารถก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ